เบล ขนิษฐา ภรรยาก้อง ห้วยไร่ ชี้แจงเรื่องขยะหน้าเวที หลังจบงานคอนเสิร์ต อลังการมากๆเลยค่ะ สำหรับงานคอนเสิร์ต อีหลีน่าคาเฟ่ 2 ของนักร้องหนุ่มก้อง ห้วยไร่ ที่ต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก เพราะว่ามีผู้มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก บัตรถูกขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาอันรวดเร็ว แถมศิลปินที่มาร้องเพลงบนเวทีแต่ละคนยังเป็นระดับแนวหน้าทั้งนั้น สนุกสุดเหวี่ยงกันทั้งงานเลยทีเดียว ล่าสุดทางเบล ขนิษฐาภรรยาก้อง ก็ได้ออกมาเผยภาพบรรยากาศหลังจากจบงานคอนเสิร์ต โดยเบลโพสต์ภาพตัวเองที่ร้องไห้อยู่บนเวทีด้วยความซาบซึ้ง พร้อมทั้งลงแคปชั่นว่า เธอจะเป็นความทรงจำอยู่ภายในลมหายใจ แต่งานนี้ก็มีแอบดราม่าเบาๆ เพราะมีชาวเน็ตเข้ามาทักเรื่องขยะ อาทิเช่น ถ้าทุกคนเก็บขยะของตัวเองไปด้วยภาพจะสวยกว่านี้ค่ะ งานเก็บขยะเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว จะดีกว่านี้มากค่ะ ถ้าทุกคนช่วยกันเก็บถุงที่หิ้วมากินกลับไปทิ้งด้วย เห็นด้วยค่ะ แค่เก็บที่ตัวเองกินก็ยังดี เขาจ้างคนมาเก็บขยะต่างหาก งานนี้ทางด้านของเบล งานนี้ทางด้านของเบล ก็ไม่รอช้าค่ะ รีบออกมาชี้แจงเรื่องนี้ทันที โดยเบลคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า ไม่ต้องดราม่าโกรธคนทิ้งขยะนะคะ แค่เขามีแรงกลับบ้านก็เป็นบุญแล้วค่ะ นี่นั่งร้องเพราะดีใจที่ทุกคนมาหา ยอมใจตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3 ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา ขอบคุณทุกท่านที่มา รัก เบลตอบได้น่ารักมากๆเลยค่ะ สรุปนะคะว่า เรื่องขยะเดี๋ยวทีมงานจัดการเองไม่ต้องเป็นห่วง